ดาครับ เดิน ชาเขียวครับ กับโกโก้ครับ ตามภาษา วัยรุ่นครับ เอาบ้านบ้านหลังนี้มีใครอยู่หรือฝน
มี
ฮะ
มาบางครั้ง
ฮะ
มาบางครั้ง
อืม ชิมไหม
อืมไม่ชอบ กินเลย
แม่ไม่มา โอ้ย ตกใจเบิด
ถ่ายอหย่างนะ
เห็นเป็นลูกตา กินบ้าป้าน ดุด มีไข่มุกพร้อม เป็นไง มาปะ <laughs> พี่โนมาแล้ว